ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ มนุษย์ผู้ได้ ต่อสู้กับอำนาจแห่งกิเลสได้พาตัวพาตนเข้าสู่การรักษาศีล ได้ทำการถวายทาน ได้เป็นผู้ตั้งใจที่จะพัฒนาสติและปัญญา ด้วย ความรู้ด้วยความเข้าใจด้วยบุญด้วยบารมีเพื่อที่จะได้แบ่งบุญแบ่งกุศลอุทิศไปยังบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ที่หมดโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศล จึงเป็นสิ่งอันประเสริฐจึงเป็นสิ่งที่เป็นความหวังต่อดวงวิญญาณทั้งหลายเป็นกุศลเป็นสิริมงคลเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตนั้นพ้นจากอันตรายพ้นจากความตกต่ำพ้นจากความยากลำบาก นี่เป็นสิ่งที่ <coughs> ผู้ที่มีบุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติกันมา บัดนี้เราทั้งหลายก็ถือว่าเป็นบุคคลกึ่งกึ่งกลางกลาง ที่กึ่งกึ่งกลางกลางก็เป็นหมายเป็นบุคคลที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับ ในฐานะฆราวาสในฐานะปุถุชนแต่ด้วยจิตใจด้วยความรู้ด้วยคุณธรรมในใจก็ได้มีการเรียนรู้ก็ได้มีการพัฒนาก็ได้มีความเข้าใจรวมกระทั่งถึงได้มีความปรารถนาว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตทางโลกทั้งหลายทั้งปวงทำไปก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายอันสูงสุดนอกจากชีวิตทางธรรมเพราะเราทั้งหลายก็เป็นผู้มีปัญญาเมื่อปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรานั้นไม่สามารถจะปฏิเสธความเป็นจริงได้เมื่อไม่สามารถปฏิเสธความเป็นจริงได้แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจ ยังไม่มีความพร้อมอันเกิดจากภาระหน้าที่เกิดจากการที่เราทั้งหลายได้ไปผูกพันได้ไปผูกมัดได้ไปทำตัวให้อยู่ในใต้อำนาจ <coughs> แห่งความสัมพันธ์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นมาเหมือนทุกภพทุกชาติในที่สุดเราก็ต้องเสียเวลากับภาระพันธะที่ผูกพันกันไว้และก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เราพัฒนามากขึ้นมีแต่ความกังวลมีแต่ความห่วงหาอะไรอาวรณ์มีแต่ความดิ้นรนมีแต่การขนขวายและในที่สุดก็จะต้องพลัดพรากจะต้องเสีย <coughs> เวลาและก็เสียโอกาสและก็ เสียประโยชน์ไปในที่สุดดังนั้นเราก็จึงเป็นคนกึ่งกลางกลางที่ว่ากึ่งกึ่งกลางกลางก็คือรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์แต่ก็ไม่สามารถไปในสิ่งที่เราปรารถนาหรือที่เราดูได้เพราะเราจะต้องอยู่ในฐานะที่ถูก <coughs> สถานการณ์นั้นบีบคั้นบัดนี้ในเมื่อเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นมนุษย์ก็จึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำคุณธรรมให้เกิดขึ้นบรรดาผู้คนที่ยังใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ตามปกติก็ถือว่าเป็นฆราวาสฆราวาสนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญฆราวาสนั้น จะต้องเป็นคุณธรรมต้องเป็นฆราวาสที่ได้ประโยชน์และก็เป็นผู้ที่ได้ทำตัวให้เกิดความเป็นประโยชน์อันสูงสุดได้เป็นผู้ประเสริฐมิฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นฆราวาสเหมือนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่มีฆราวาสฆราวาสนั้นก็จะมีธรรมะของฆราวาสธรรมะของฆราวาสนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นผู้แจกแจงมนุษย์จะต้องมีสัจจะมนุษย์จะต้องมีธรรมะธรรมะพวกมนุษย์จะต้องมีขันติและจะต้องมีจาคะทั้งสี่ข้อนี้ก็ถือเป็นคุณสมบัติของการเป็นมนุษย์เป็นฆราวาสหากผู้ใดก็ตาม ไม่ได้มีคุณสมบัตินี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลไม่เต็มเป็นบุคคลที่ยังไม่มีความสมบูรณ์และเป็นบุคคลที่มีปัญหาเพราะธรรมะก็ต้องมีกำกับไว้กับทุกตัวตนทุกคนทุกชนชั้นและทุกสถานะธรรมะของภิกษุสงฆ์ธรรมะของนักพรตธรรมะของนักบวชนั้นก็จะต้องมีคุณธรรมจะต้องมีการหักห้ามใจรวมกระทั่งถึงจะต้องมีระเบียบวินัยจะต้องมีข้อบังคับเป็นผู้ที่จะต้องแสดงตัวแสดงตนให้แตกต่างจากฆราวาสทั้งหลายส่วนฆราวาสนั้นก็จะต้องมีสถานะที่จะต้องไม่ให้เกิดการเบียดเบียนมนุษย์ก็จึงต้องมีสัจจะสัจจะเป็นสิ่งสำคัญสัจจะคือความจริงสัจจะคือสิ่งที่ ทุกคนนั้นถือเอามาเป็นเครื่องยุติเอามาเป็นเครื่องตัดสินเอามาเครื่องพิพากษาได้เพราะว่าไม่อยู่กับสัจจะความเป็นจริงแล้วมนุษย์ก็จะเข้าข้างตัวเองมนุษย์ก็จะมีปัญหาในที่สุดมนุษย์ก็จะทำลายกันสัจจะก็จึงต้องเป็นคุณธรรมข้อแรกมนุษย์จะอยู่ที่ไหนอยู่ทำอะไรก็จะต้องมีสัจจะต่อผู้อื่นและมีสัจจะต่อตนเองและก็มีสัจจะต่อธรรมชาติ <coughs> เข้าใจธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างนั้นใครก็ตามไม่ตั้งอยู่บนความเป็นจริงในที่สุดชีวิตจะต้องล้มเหลวในชีวิตจะต้องมีปัญหาและในที่สุดจะนำมาซึ่งวิบากแห่งกรรมเหมือนกับที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเขาอยู่บนโลกใบนี้ด้วยการที่ขาดสัจจะขาดความเป็นจริงไม่เป็นผู้ระมัดระวังไม่เป็นผู้เข้าใจในความเป็นจริงก็จึงเป็นผู้ถูกอวิชชาถูกกิเลสทั้งหลายเขาครอบงำดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำข้อที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนนั้นมาเป็นธรรมนูญชีวิตเอามาเป็นกฎระเบียบเพื่อให้เรานั้นไม่พลาดไม่ให้เราเสียหายเราจะต้องเป็นผู้มีจิตใจที่เข้มแข็งมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากว่าอยู่บนโลกนี้แล้วถูก สิ่งที่ยั่วยุไปเราก็ไม่สามารถที่จะข่มตัวข่มใจได้เราก็จะต้องปล่อยใจไปในตามกระแสที่ถูกยั่วยวนดังนั้นมนุษย์ที่ไม่มีธรรมะไม่มีการข่มในจิตใจเรื่องใดดีเรื่องใดไม่ดีเรื่องใดควรเหมาะและเรื่องใดไม่ควรทำเรื่องใดที่ควรจะรักษาระเบียบวินัยเราจะต้องข่มจิตข่มใจและเราจะต้องเป็นผู้ที่ยึดมั่นกับสิ่งที่ เป็นประโยชน์และเป็นการพัฒนาในฐานะที่เรานั้นจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้หากผู้ใดก็ตามไม่มีธรรมะไม่มีความรู้สึกข่มเหง <coughs> ข่ม บีบคั้นให้กิเลสนั้นเป็นผู้ที่จะต้องยอมสยบเราก็จะกลับกลายเป็นคนที่ถูกกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นหลอกล่อทำให้เราเสียใจทำให้เราหมดหวังและในที่สุดเราทำให้เราเสียคนเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่ไม่มีการข่มในจิตใจของตนเองก็จะกลายเป็นผู้ถูกกิเลสนั้นชักนำไปนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้ารู้เข้าใจว่ามนุษย์เป็นผู้อ่อนแอถูกอะไรยั่วยวนทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็จะกลายเป็นคนหวั่นไหวในที่สุดเราก็จะต้องกลายเป็นคล้อยตามเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ไหลไปสู่ในที่ต่ำและก็จะเป็นผู้ที่ไม่เข้าถึง <coughs> ความบริสุทธิ์ของจิตใจไม่เข้าถึงปัญญามนุษย์นั้นนอกจากต้องมีการข่มแล้วจะต้องมีความอดกลั้นอดทนเพราะสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องเจอก็คือสิ่งที่ทำให้เราไม่พอใจไม่ถูกใจไม่สบายตัวไม่สบายใจ ไม่สมกับที่เราตั้งความหวังไว้หรือที่เราเคยได้ไว้ที่เราเคยได้ <coughs> ปรารถนาไว้เมื่อมนุษย์นั้นไม่ได้ความสุขไม่ได้สิ่งที่เราตั้งความ หวังไว้หรือที่เราเคยได้เกี่ยวข้องก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีความอดทนก็จะกลายเป็นคนบ่นคนเบื่อในที่สุดก็เป็นคนท้อแท้และเป็นคนที่จะต้องล้มเลิกไม่มีความอดกลั้นอดทนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศไม่ว่าสถานการณ์จากภายนอกที่บีบคั้นมากมาย <coughs> จากเพื่อนมนุษย์จาก ธรรมชาติรวมกระทั่งถึงจากระบบของ <coughs> สังคมที่บีบคั้นให้เรานั้นจะต้องทุกข์ทรมานรวมทั้งภายในจิตใจเราก็จะเป็นผู้ที่ผสมผสานทำให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงขาดความอดกลั้นอดทนเมื่อมนุษย์ไม่มีความอดกลั้นอดทนจะต้องกลายเป็นผู้พ่ายแพ้จะต้องกลายเป็นผู้ ล้มเลิกในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาและในที่สุดก็จะกลายเป็นคนล้มเหลวเหมือนกับที่เรานั้นถ้าจะพูดในทางธรรมแล้วเราก็ล้มเหลวมาทุกภพทุกชาติเพราะเราต้องเวียนว่ายตายเกิดแตกต่างจากบรรดาอริยบุคคลพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่ได้ทำตัวจนกระทั่งได้ยุติการ <coughs> ทุกข์ทรมานยุติการเวียนว่ายตายเกิดก็แปลว่าเขาต้องอยู่กับความอดกลั้นอดทนชนิดที่เรียกว่าไม่หวั่นไหวและในที่สุดแล้วผลแห่งการอดกลั้นอดทนก็จะนำมาซึ่งความเข้มแข็งและความสำเร็จ <coughs> ไม่มีอะไรที่จะได้มาโดยที่ไม่เกิดความอดทนเราจะต้องเกิดความอดกลั้นอดทนกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้ระลึกไว้เสมอพระพุทธเจ้าให้ข้อธรรมไว้ให้เป็นคนมีสัจจะให้คนมีอุปนิสัยแห่งการข่มไม่ให้กิเลสนั้นมาข่มเราไม่ให้อำนาจแห่งความยั่วยุทั้งหลายทั้งปวงทำให้เรานั้นเป็นผู้อ่อนแออ่อนไหวรวมกระทั่งถึงเราจะต้องเป็นผู้มีความอดทนต่อทุกสิ่งทุกบรรยากาศทั้งภายนอกและภายในอีกกระทั่งถึงเราจะต้องเป็นบุคคลที่สร้างกุศลให้กับตนเองก็คือจาคะเป็นผู้ที่สามารถบริจาคช่วยเหลือสามารถที่จะแบ่งปันในที่สุดความรู้สึกแห่งการแบ่งปันก็ทำลายความยึดมั่นถือมั่นก็ทำลายความหวงแหห่วง หวงแหนเพราะมนุษย์นั้นถ้าหวงแหนแล้วนอกจากจะรักษาของตนแล้วบางครั้งบางคราก็จะเกิดความโลภเกิดความอยากได้เกิดความเสียดายเมื่อมนุษย์มีอุปนิสัยที่หวงห่วงเหมือนกับพวกที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือพวกที่คนตายไปแล้วก่อนตายนั้นก็ห่วงสมบัติเป็นคนรักสิ่งนั้นสิ่งนี้ในที่สุดตายไปไม่ไปไหนก็จะกลายเป็นบรรดาสรรพสัตว์ที่ไปเฝ้าสิ่งของอยู่นั่นก็เป็นอกุศลที่เกิดขึ้นการที่ได้สละการที่ได้แจกจ่ายไปก็ทำให้เรานั้นไม่ยึดติดและก็ไม่เป็นผู้กังวลในยามที่เราจะต้องสูญเสียในยามที่เราจะต้องพลัดพรากจากไปมนุษย์ไม่มีอุปนิสัย แห่งการแบ่งปันก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่หวงห่วงและในจิตนั้นก็จะพาให้ไปเป็นบรรดาสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิบัดนี้ฆราวาสธรรมนั้นก็เป็นสิ่งดูเหมือนง่ายแต่แท้ที่จริงแล้วเราต้องทำด้วยความตั้งใจเราต้องทำด้วยความอดกลั้นอดทนและในที่สุดการกระทำของเรานั้นก็จะนำไปสู่การ ที่มีคุณสมบัติในยามที่เราปรารถนาในยามที่เราหันหน้าเข้าสู่พระธรรมเราก็จะได้เป็นคนที่ไม่มีอะไรข้างค้างไม่มีอะไรที่เป็นบาดแผลไม่มีอะไรที่มาเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดอกุศลในจิตใจมนุษย์ก็จึงต้องปูพื้นฐานในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะต้องแต่วัยไหนก็ตามเราจะต้องเป็นผู้มีความเชื่อและความจริงและในต้อง เป็นผู้ที่ ยอมรับความเป็นจริงตั้งอยู่บนในเหตุผลและ สัจธรรมความยุติธรรมนั้นจะต้องมีขึ้นในตัวในจิตใจของทุกคนจะต้องเป็นผู้มีการข่มเหงข่ม บีบคั้นไม่ให้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้มีอำนาจเพราะบรรดาผู้คนที่เสียคนไปส่วนใหญ่แล้วไม่มีการข่มจิตข่มใจตัวเองว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำจะต้องมีความอดกลั้นอดทนในการทำคุณงามความดีและจะต้องมีอุปนิสัยแห่งการแบ่งปันแจกจ่ายไปนี่ก็จะกลายเป็นบุคคลเมื่อถึงวัยอันควรแล้วก็จะได้หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมการหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมนั้นก็จะได้เป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีคุณสมบัติเป็นการต่อยอดเพราะมนุษย์เมื่อใกล้ถึงวันจะตายหรือใกล้ที่จะเป็นคนที่ มีความแก่มีความชราส่วนใหญ่แล้วก็จะระลึกถึงว่าเราเองนั้นคงหนีไม่พ้นความตายก็มีอะไรเป็นที่พึ่งส่วนใหญ่ก็จะหันหน้าเข้าสู่พระธรรมเพราะการหาเข้าสู่พระธรรมแล้วก็จึงเป็นเรื่องที่ไม่ต้องมีอะไรมาขัดมาขวางเพราะบางคนหันหน้าเข้าสู่พระธรรมก็กลายเป็นอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นความคิดสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายและเรื่องที่ผูกพันไว้ในชีวิตมากมายห่วงลูกห่วงหลานห่วงลูกเสร็จแล้วก็ห่วงหลานห่วงหลานก็ห่วงเหลนห่วงโหลนห่วงทรัพย์สินห่วงเงินทองห่วงสุนัขห่วงสัตว์ทั้งหลายห่วงที่ดินห่วงทุกสิ่งทุกอย่างห่วงเกียรติยศชื่อเสียงความห่วงนี้ก็ทำให้มนุษย์นั้นไม่เป็นอิสระและในที่สุดก็ไม่มีทางที่จะทำความสงบร่มเย็นในจิตใจได้ เราก็จึงต้องเป็นคนเตรียมตัวเราต้องเป็นคนเตรียมใจเราต้องเป็นคนทำความเข้าใจว่าเมื่อวันใดก็ตามที่เราจะหันหน้าเข้าสู่พระธรรมแล้วเราจะต้องเป็นผู้ที่สามารถที่ <coughs> อยู่ได้อย่างไม่มีความวิตกกังวลเหมือนกับบรรดาพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระอริยะทั้งหลายพระภิกษุสงฆ์อรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงและผู้เป็นสาวกพระพุทธเจ้าเขาก็มีเหมือนอย่างเราเขาก็มีครอบครัวเขาก็มีเงินทองทรัพย์สินเขาก็มีเกียรติยศชื่อเสียงมีลูกมีหลานเขาก็มีญาติพี่น้องมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนที่เรามีอยู่แต่เมื่อถึงยามถึงเวลาและถึงโอกาสเขาก็ตัดได้เขาก็ทิ้งได้เขาก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่มี <coughs> ประโยชน์และเป็นสิ่งที่ผูกพันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความล่าช้าเสียหายและในที่สุดเขาก็ได้ประสบผลสำเร็จไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคน <coughs> ตัดช่องน้อยแต่พอตัวแต่เป็นเพราะว่าปัญญาเป็นเพราะการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องถูกทางเป็นผู้ใช้ธรรมะในขณะที่เป็นฆราวาสไม่ให้เสียหายไม่เป็นคนผิดศีลผิดธรรมไม่เป็นคนที่ <coughs> เข้าข้างตัวเองไม่เป็นคนที่พยายามที่จะหาความสุขหาความจริงใส่ตัวอย่างเดียวไม่โดยไม่หาความจริงของจักรวาลไม่หาความจริงของธรรมชาติและความจริงในสังคมเพื่อที่จะเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเครื่องที่จะตัดสินในการดำเนินชีวิตบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อขณะที่เป็นมนุษย์ทำในสิ่งที่ดีงามเวลาเข้าสู่ทางธรรมแล้วก็จะกลายเป็นคนสะดวกสบายรวดเร็วไม่มีปริโภทไม่มีความห่วงไม่มีความกังวลไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางในการประพฤติปฏิบัตินั่นก็หมายความว่าเรานั้นขณะนี้เป็นฆราวาสเป็นมนุษย์ <coughs> กึ่งกึ่งกลางกลาง เราก็จะต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่าเราก็เป็นผู้มีปัญญาเมื่อได้รู้ธรรมะเข้าจริงๆแล้วหลายคนก็อาจจะวางแผนจะทำยังไงดีชาตินี้เราก็อยากจะบำเพ็ญเพียรให้พ้นทุกข์ไปชาตินี้เราก็อยากจะทำให้ <coughs> เข้าถึงมรรคผลนิพพานนั่นก็เป็นความคิดและก็เป็นความรู้สึกแต่อุปสรรคก็คือเมื่อคิดเมื่ออยากก็ไปไม่ได้มาไม่ได้เพราะไม่มีการวางแผนมนุษย์จึงต้องเป็นผู้ที่จะต้องจัดสรรบริหารตัวเองเรามีเวลาอันจำกัดเราจะแบ่งเวลาอะไรให้ใครเรามีข้าวของที่ <coughs> จะต้องจัดสรรบริหารเราจะต้องเป็นผู้ศึกษาเราจะต้องใช้ปัญญาในการที่จะทำประโยชน์ในเรื่องความรู้ของธรรมะในทางโลกและในทางธรรมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องเป็นผู้ที่จะต้องละเอียดอ่อนจะต้องเป็นผู้บริหารจัดการเวลามากมายที่เสียไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์เพราะเราไม่เห็นคุณค่าว่า1วันมี24ชั่วโมงเราไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มากมายไม่ได้ทำให้เกิดคุณธรรมไม่ได้ทำให้เกิดปัญญาไม่ทำให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจ หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระในที่สุดเมื่อยามประพฤติปฏิบัติก็เสียเวลามาทำความสงบกว่าจะได้สงบนั้นก็ยุ่งยากใช้เวลานานและสงบก็สงบไม่นานในที่สุดก็มีเรื่องฟุ้งซ่านก็แปลว่าเวลาส่วนใหญ่ในหนึ่งวันนั้นเราได้ใช้ไปกับสิ่งที่ทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองทำฟุ้งซ่านรวมกระทั่งดึงทำให้ติดอยู่ในกองกิเลสเพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้จัดสรรเวลาที่มีอยู่นั้นให้เป็นในลักษณะของความเป็นกลางให้เกิดความเหมาะสมให้เกิดความถูกต้องเราต้องให้เวลากับธรรมะให้เวลากับคุณธรรมความรู้การสร้างปัญญาเราต้องให้เวลากับการดำรงชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานดังนั้นผู้ใดก็ตามไม่ได้จัดสรรบริหารเวลาก็ถือว่าเป็นคนที่จะต้องมีปัญหาและการงานก็จะเสียหายทางธรรมก็จะไม่ก้าวหน้า <coughs> ชีวิตก็จะมีปัญหาสิ่งต่างๆก็จะรุมเร้ารวมกระทั่งถึงอุปนิสัย ก็จะต้องเป็นคนจัดสรรก็จะต้องเป็นคน บริหารให้ถูกต้องหลายอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเราตั้งแต่เกิดก็ไม่ได้หมายความเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามเราจะต้องเป็นผู้ จัดการเราจะต้องเป็นผู้ค้นหาว่าบัดนี้เรามาถึงอายุขนาดนี้แล้วสิ่งไหนที่ไม่ดีในจิตใจเราที่ไม่ดีในพฤติกรรมของเราคำพูดคำจาการกระทำความคิดและก็ความเคยชินใดๆก็ตามที่เป็นอุปสรรคที่เป็นสิ่งที่ <coughs> ไม่เกิดความพัฒนาในทางธรรมเราก็จะต้องจัดการ กำจัดออกให้หมดเราจะต้องกลายเป็นผู้พัฒนาให้เกิดความ <coughs> ก้าวหน้าให้เกิดคุณธรรมในการที่เราจะต้องใช้ความคิดที่เราจะต้องมีทัศนคติจะต้องมีการประพฤติในแต่ละครั้งแต่ละคนรวมกระทั่งถึงในสังคมเราอย่าไปเสียเวลากับคนที่ไร้สาระอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์มากมายเราก็ควรจะบริหารจัดการการพบผู้คนมากมายโดยที่ไม่มีประโยชน์โดยที่ไม่ได้ทำให้เกิดความเจริญไม่ได้เกิดปัญญาไม่ได้เกิดจิตใจเข้มแข็งก็เหมือนกับคบคนพาลพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้ให้เราทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้คบคนพาลเป็นข้อห้ามข้อแรกเพราะคนพาลจะทำให้เราทั้งเสียเวลาเสียหายและเสียสติเสียปัญญาเสียคุณธรรมเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเจริญดังนั้นคนบางคนที่เกี่ยวข้องกับเราถ้าไม่เกิดประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อการพัฒนาคุณธรรมก็ควรจะต้องตัดให้ลดน้อยถอยลงหรืออย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยเพราะไม่มีประโยชน์เรามาถึง <coughs> วาระที่เรียกว่าเราจะต้องดิ้นรนเพื่อจะให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ไม่ใช่เราเห็นแก่ตัวแต่เป็นเพราะว่าวันที่เรารับทุกข์รับความทรมานนั้นไม่มีใครมาช่วยเราเราจะต้องอยู่ตามลำพังและเราจะมาโทษใครก็ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นผู้ตัดสินใจเองที่จะใช้ชีวิตใช้บริหารทัศนคติรวมกระทั่งถึงติดต่อผู้คนที่ไม่มีประโยชน์และกลายเป็น <coughs> จะต้องทำเรื่องในสิ่งที่เสียหายเราก็จึงต้องเป็นผู้ จัดการบริหารให้ถูกต้องให้เหมาะสมมิฉะนั้นก็จะกลายเป็นคนอ่อนแออ่อนไหวไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีอะไรที่จะยึดเหนี่ยวร้อยตามไปไหลลื่นไปตามกระแสทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งเอา ประโยชน์ในการมาเกิดนี้ไม่ได้เลยนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายที่ปรารถนาจะบำเพ็ญเพียรอยากปรารถนาที่อยากจะพัฒนาไปสู่ธรรมะชั้นสูงนั้นก็จะต้องเป็นผู้ จัดการกับชีวิตของตนเองในที่สุดความรู้สึกภายในจิตใจว่าเราเป็นผู้ผูกพันกับอะไรบ้างสิ่งนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่เป็นกีดขวางหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่อยากจะมาประพฤติปฏิบัติก็มีคำตอบว่าเพราะห่วงสิ่งนั้นสิ่งนี้ห่วงไม่มีอะไรใครจะให้อาหารหมาหาอาหารแมวนั่นก็แปลว่าเราเป็นทาสหมาเป็นทาสแมวเราไม่ยอมไปพระนิพพานเพราะเรายังเป็นทาสรับใช้บรรดาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เราโหดร้ายไม่ใช่เราเป็นคนใจดำแต่เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามากมายเราจะต้องจัดสรรเราจะต้องจัดการกับเรื่องที่ห่วงว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่มีอย่าไปหามาใส่ตัวอย่าทำให้เวลาเสียหายถ้าไม่เกี่ยวข้องอย่าไปรับปากอย่าไปผูกพันใดๆทั้งสิ้นทำตัวให้เป็นอิสระเราลำพังตัวเราเองนั้นก็ยังไม่มีเวลาที่จะดูแลแล้วเราจะไปดูแลคนอื่นไปห่วงคนอื่นก็เท่ากับว่าเราเกิดมาก็จะต้องเสียหายและก็จะต้องเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นดังนั้นพระพุทธเจ้าเองนั้นก็ไม่ได้เป็นคนใจดำแต่เป็นเพราะรู้ว่าหากยังห่วงคนนั้นห่วงนี้เราก็คงไม่บรรลุธรรมหากยังเป็นผู้ผูกพันกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็จะทำให้เรานั้นจะต้องเวียนว่ายจะต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่จบไม่สิ้นพระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมาะสมและก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าบัดนี้ถึงกาลเวลาแล้วที่ต่างคนจะต้องดูแลตัวเองเราก็จะต้องไปพัฒนาเราก็จะต้องไปทำประโยชน์ให้กับตนเองและประโยชน์ให้กับสัตว์โลกก็จึงเป็นที่มาว่าไม่ใช่ที่หนีปัญหาไม่ใช่เป็นคนทิ้ง ภาระให้ผู้อื่นแต่เป็นเพราะว่าหากยังรวมตัวกันอยู่ก็จะตายหมู่ก็จะตกนรกเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นหากพระองค์นี้ไม่ออกไปหาช่องทางไม่ออกหาแสงสว่างไม่หาทางที่จะพ้นทุกข์เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะมืดบอดนั่นก็คือความคิดที่ว่าจะต้องทำประโยชน์ให้กับตนเองและทำประโยชน์ให้กับสัตว์โลกก็จึงเป็นผู้ไม่เสียเวลากับเรื่องที่จะต้องไปครอบครองไม่ว่าจะราชสมบัติไม่ว่าจะเป็นอำนาจไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงบริวารสรรเสริญทั้งหลายจะได้เป็น เครื่องที่จะมาผูกมัดพระพุทธองค์นั้นไม่ได้เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องไม่มีประโยชน์ก็จึงตัดทิ้งทำตัวให้เป็นอิสระเป็นความว่างเปล่าไม่มีทรัพย์สินอะไรติดตัวไปด้วยความรู้สึกแห่งความปลอดโปร่งในที่สุดก็จึงไม่มีเป็นบุคคลที่ไม่ต้องมีปริโภทไม่มีความห่วงกังวลก็จึงเข้าถึงธรรมได้เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าและสัจธรรมนั้นจะต้องเป็นธรรมที่ปราศจากการยึดติดการห่วงการผูกพันการผูกมัดเพราะการยึดติดการผูกพันผูกมัดนั้นเป็นสิ่งที่ ถูกหลอกลวงกันเพราะสิ่งที่เราไปยึดติดผูกมัดนั้นเป็นของไม่มีตัวไม่มีตนเป็นของที่เรียกว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของที่สมมุติเป็นของที่ในที่สุดแล้วก็จะเปลี่ยนสลายสูญหายไปไม่มีใครไม่มีคน <coughs> อีกเลยไม่มีคนอย่างเราที่นั่งอยู่นี้ในอนาคตอีก5ปีอีก100ปีก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมีหน้าที่แห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปดังนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมาหลอกลวงอริยะไม่สามารถหลอกลวงพระพุทธเจ้าให้เข้าไปยึดเข้าไปผูกพันได้ในที่สุดเมื่อเห็นด้วยมีพลังด้วยมีสติด้วยมีปัญญาแล้วก็จึงได้เป็นผู้ตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วก็จึงรู้ความจริงว่า <coughs> มนุษย์ทุกคนนั้นถูกหลอกด้วยสิ่งที่ผูกมัดผูกพันรวมกระทั่งถึงผูกที่หลงไหลและไปทำในสิ่งที่เสียเวลาด้วยการไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาและไม่บริหารจัดการชีวิตให้เกิดความเหมาะสมให้เกิดการพัฒนาให้เกิดการเป็นอิสระนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเป็นผู้มีการศึกษาเราได้เรียนหนังสือเรามีสติมีปัญญาเรามีความคิดเรามีความรู้เราก็จะต้องมาบริหารจัดการชีวิตของเราจะให้ใครมาบอกทุกอย่างนั้นก็คงเป็นไม่ได้เพราะทุกคนนั้นจะต้องดูแลตัวเองทุกคนนั้นจะต้องขวนขวายดิ้นรนตัวเองต่างคนก็ต่างตกน้ำต่างคนก็จะต้องเป็นผู้ที่แหวกว่ายให้พ้นจากการจมน้ำตายเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลตัวเองด้วยการสำรวจในสิ่งที่เป็นปัญหาและทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์และในที่สุดเราก็จะเป็นผู้ได้ประโยชน์แห่งการมาเกิดนี่ก็เป็นธรรมะไม่ใช่เป็นผู้ที่ <coughs> เห็นแก่ตัวพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นผู้ที่ไม่หวั่นเกรงอะไรทั้งสิ้นและก็ไม่ปรารถนาอะไรทั้งนั้นเป็นผู้ไม่กลัวและไม่อยากเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ของตนเองที่สุดและก็ปล่อยวางไม่เคยไปยึดติดกับใครไม่ว่าจะเป็นสาวกรุ่นไหนจะเป็นคนในครอบครัวก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ไม่มีตัวไม่มีตนเป็นฐานะแห่งการบัญญัติกันขึ้นมาเป็นผู้ที่ช่วยเหลือโปรดมนุษย์ตามความเหมาะสม คังกับตัวเองและบรรดาผู้คนที่ได้รับความช่วยเหลือก็จะได้รับความ <coughs> ช่วยเหลืออันเหมาะสมแก่ตัวเขาเหมือนธรรมะที่พระพุทธเจ้าให้กับบรรดาสรรพสัตว์ก็จะให้แบ่งไปตามฐานะแบ่งไปตามคุณธรรมแบ่งไปตามอินทรีย์รวมกระทั่งถึงบุญบารมีนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้าใช้สติใช้ปัญญาทุกโอกาสในการเกี่ยวข้องในการดำรงชีวิตเป็นผู้ไม่ยึดติดกับสิ่งใดอะไรจะสูญหายก็ไม่ใส่ใจไม่เป็นทุกข์ทุกข์ทรมานใจอะไรได้มาก็ไม่ตื่นเต้นไม่เป็นผู้ <coughs> เข้าไปยึดมั่นเป็นสมบัติครอบครองดังนั้นบุคคลที่จะพ้นทุกข์ที่เราปรารถนาที่เราพูดกันที่เราเข้าใจกันว่าจะได้พ้นทุกข์แล้วจะไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายจะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดจะไม่ต้องมาอยู่ในภพภูมิต่างๆไม่ต้องตกนรกหมกไหม้นั่นก็แปลว่าเราก็จะต้องทำกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปนี่ก็เป็นคุณธรรมของฆราวาสธรรมที่จะนำ <coughs> ไปเป็นบันไดต่อยอดเชื่อมไปสู่การเป็น บรรพชิตกลายเป็นนักบวชกลายเป็นผู้เข้าถึงการบำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นผู้พัฒนาตนเองให้เข้าถึงความสำเร็จเราได้มารู้จักกันในวันนี้อีกไม่นานเราก็แยกย้ายกันไปแล้วเมื่อแยกย้ายกันไปแล้วก็ไม่มีใครตักไม่มีใครเตือนไม่มีใครอบรมสั่งสอนไม่มีใครชี้นำไม่มีใครที่จะมาอธิบายเราต้องอยู่ตามลำพังของเราเองในที่สุดหากเราไม่ขวนขวายกิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็จะดึงเราไปเป็นปกติอย่างที่เคยเป็นมาในอดีตและก็จะต้องเป็นผู้เสียหายเสียเวลาดังนั้นก็จึงต้องเป็นผู้เตือนตัวเป็นผู้จัดการบริหารกับชีวิตกับเวลากับสิ่งต่างๆกับความรู้สึกของตนเองเพื่อที่จะได้เป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมอันสูงสุดอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติได้ตั้งใจทำมาจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย <coughs> ได้เข้าถึงความเจริญความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือเมตตาปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุปเดชมงคลวิชาคนพันความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูให้มาลายหายไปให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความสำเร็จสูงสุดในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมธุรกิจยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้ได้โพธิปัจจยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ